เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดเชียงรายนำโดยนายกองรบกระทุ่มนัดป้องกันจังหวัดเชียงรายและเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรเมืองเชียงรายเข้าไปตรวจสอบร้านค้าสองแห่งหลังได้รับแจ้งว่าเปิดจำหน่ายน้ำกระท่อมและมีเยาวชนเข้าไปใช้บริการจำนวนมากจุดแรกเปิดเป็นร้านขายยำตั้งอยู่บริเวณหลังสถานศึกษาใกล้กับหอพักและแหล่งชุมชนมีผู้ไปใช้บริการกว่า ยี่สิบ คนนั่งดื่มน้ำกระท่อมในจำนวนนี้เป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สอง คนส่วนอีกร้านเนี่ยพบว่าเป็นร้านค้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายมีคำสั่งปิดสถานที่ดังกล่าวแบบไม่มีกำหนดระยะเวลาเนื่องจากมีการจับกุมมาแล้วถึง สาม ครั้งและพบว่านอกจากจะจำหน่ายน้ำกระท่อมปรุงให้ดื่มภายในร้านแล้วยังจำหน่ายแบบบรรจุขวดในราคาขวดละ ห้าสิบ บาทและไปพบยาแก้ไออีกจำนวนหนึ่งทั้งสองร้านจากการตรวจสอบพบว่าไม่มีใบอนุญาตในทุกประเภทและไม่มีหนังสือรับรองการแจ้งการสะสมอาหารตามพรบสาธารณสุขรวมทั้งมีการจำหน่ายน้ำกระท่อมโดยฝ่าฝืนพรบอาหารไม่มีการตรวจความปลอดภัยของอาหารและก็ไม่ได้ส่งมอบสลากให้กับสำนักงานอาหารและยาไปตรวจอนุมัติก่อนนำไปใช้เจ้าหน้าที่จึงได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ